เอาท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเจอกันแหมคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปเมิน วันนี้ยำมะม่วงครับ ใส่ป๋ากรอบ ใส่หนังหมู ไป เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ไป ท่านผู้ชมลงมือยำเลยครับ มะม่วงเข้าใส่ไป โอ้โห นี่ครับ มะม่วงบ่เปรี้ยวมากครับ นี่ครับ หนังหมูลงไป โอ้โห หนังหมูนี่หั่นเส้นนะครับ หนังหมูน้อยไปเห็นละ พริกป่นครับ ตามด้วยรสดีแหน้อย ตามด้วยน้ำปลา ลองผ่อ ยำมะม่วงใส่หนังหมู คนเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวใส่บะเป้าคั่ว หอมแดง เดี๋ยวคลุกเคล้าส่วนนี้ให้เข้ากันก่อน นี่ครับ กลิ่นหอม หอมโซะ ดูครับ คลุกเคล้าก่อน คนมันบ่สะใจครับ ใส่ถุงมือครับ ขยำเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เข้ากันแน่นอน ขยำ ขยำให้เข้ากัน มะม่วงนี่บ่ค่อยเปรี้ยวเท่าใด แต่ก็หอมโซะอยู่ กลิ่นหอมมาละ เอาเผ็ดๆ มันๆ ตามใจชอบครับ ยำมะม่วง ดูครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยครับ ขยำ กลมกล่อม เดี๋ยวได้ตี้แล้วก็เอาหอมแดงกับบะเป้าคั่วลง โอเค กุ้งแห้งครับ ใส่ไปครับท่านผู้ชม กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง ขยำอีก ให้เข้ากัน ขยำ หอมสัก มา เริ่มได้ตี้แล้วครับ ใส่หอมแดงลงไป บะเป้าคั่วครับ หอมแดงกับบะเป้าคั่ว เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ มาสูตรใผก็สูตรใผเด้อ นี่ แล้วผมใส่บะเป้าคั่วลงไปครับท่านผู้ชม บะเป้าคั่วครับ ใส่ลงไป นี่ คั่วให้ได้สีจะนี่นะท่านผู้ชม โอ้ หอมโซะ โอเคครับ คลุกเคล้าต่อครับ เต็มกะละมังเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน กะละมังใหญ่ละ คลุกยากละ เดี๋ยวมีถั่วดินแหม โรยหน้า นี่ ถั่วดินครับ ผู้ช่วย มาเลย ใส่สักหน่อย จัดเต็มขนาดยำมะม่วง กิ๋นเล่นเลยครับ มา เอาถั่วดินใส่เลยครับ ใส่ไปเลย โอเค อ๋อ เดี๋ยวโรยหน้านิดนึง อ้าว นะครับ ขออนุญาตขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันแหมกำครับ แม่ชามเริ่มจะใบเล็กไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะจัดเสิร์ฟให้ผ่อนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ยำมะม่วงใส่ปลา โรยหน้าด้วยป๋ากรอบให้หน่อย นี่ เหมาะ ลองไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเด้อครับ ใส่หนังหมูเหีย บ่าป๊าวคั่วตวย ยำมะม่วงป๋ากรอบ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นใหม่ สวัสดีครับ